นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีครูปลายทางนักเรียนปลายทางทุกคนนะคะค่ะวันนี้พบคุณครูเสาวณีโชคสุชาติในหัวข้อเรื่องการใช้และเก็บรักษาเครื่องมือเกษตรนะคะหัวข้อการใช้และเก็บรักษาเครื่องมือเกษตรพูดถึงเครื่องมือเกษตรที่เราได้เรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะมีมากมายหลายชนิดยกตัวอย่างลูกมีอะไรบ้างทบทวน
กรรไกรตัดหญ้า
กรรไกรตัดหญ้านี่กรรไกรตัดหญ้าใช่ไหมคะ
บัวรดน้
เอาไว้ตัดหญ้าอะไรคะ บัว รดน้ำนี่บัวรดน้ำมีอะไรอีก มี นี่เรียกว่า ช้อนปลูกช้อนปลูกนี่ล่ะคะ
ส้มพรวน
เก่งจังเลยส้อมพรวนอะไรอีกลูกอันนี้ล่ะคะ ดูสิน่าสงสารจังเลยเรียกว่า ครีมเหรอคะลูกนี่ต้องใช้ยางรัดไว้เพราะสปริงมันหายไปเรียกว่าอะไรคะ ถ้าซื้อใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้ลูกมันจะมีสปริงอยู่เห็นไหมลูก กรรไกรตัดกิ่ง ถ้าใช้แล้วไม่รักษาไม่เก็บให้ดีบางครั้งลูกสปริงมันอาจจะดีดเป็นไงลูก เด้งออกไปไกลนะคะคนใช้อาจจะ หาไม่เจอนะคะก็เป็นอุปสรรคในการใช้งานครั้งต่อไปนะคะ ครับ เพราะผมเคยใช้เก่งลูกนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรให้เครื่องมือเกษตรนั้นอยู่ได้นานๆใช้ได้คงทนถาวรเพื่อเป็นการประหยัดเศรษฐกิจในครอบครัวนะคะค่ะวันนี้นะคะก่อนศึกษาความรู้คุณครูแอบเห็นบางคนนั่งโงกแล้วเพราะเพิ่งทานข้าวอิ่มๆใช่ไหมลูกเพิ่งวิ่งเล่นมาเหนื่อยคนที่ล้างหน้าปะแป้งหน้าตาสดชื่นก็ไม่ง่วงแต่บางคนลืมล้างหน้า ได้แปรงฟันหรือเปล่าคะ ไหนใครแปรงฟัน เก่งมากฟันหนูจะแข็งแรงนะคะ คงทนถาวรอยู่คู่ตัวเราไปอีกนานถ้าใครไม่แปรงฟันฟันก็จะผุแล้วก็จะมีเชื้อแบคทีเรียมา กัดฟันนะคะทำให้ฟันก่อนแล้วก็ฟันผุนะคะวันนี้ เรามา ออกกำลังกายด้วยการเต้นนะคะออกมาข้างๆโต๊ะเลยลูก เดี๋ยวครูเปิดเพลงให้เด็กๆหนูวางมือก่อนนะคะ เพลงอะไรนะคะ พร้อมยังคะวางมือยืนเข้าแถวหาที่ห่างๆกระจายกระจายไปทั้งห้องเลยลูก
ตุ้มตวมเตี้ยมเตี้ยมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะ
กระดึบกระดึบไป
ไม่เล่นไม่แกล้งกันลูก
กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป
ทำให้เต็มที่หน่อยลูก
ดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว
มาตรงนี้ก็ได้ค่ะหน้าห้อง
กระดึบกระดึบดึบดึบ
เก่งมาก
กระดึบกระดึบดึบดึบ
ตุ้มตวมเตี้ยมเตี้ยมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะ
กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว
เก่งมาก ถ้านอนเป็นไงนอน
แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน
ไม่แกล้งกันค่ะ
นอนนอนหลับสบาย เจ้าไม่เป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็ เปลี่ยนแปลงกาย
ตื่นแล้วมันดักแด้แล้ว
กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่
ผีเสื้อบินยังไง
บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจะสวยจังเลย
เป็นผีเสื้อตัวใหญ่
เดี๋ยวใครบินสวยมีรางวัลให้โอ้เก่งมาก
บินไปบินไป บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าจะสวยจังเลย
ผีเสื้อทาแป้งขาวเลย
ตุ้มตวมเตี้ยมเตี้ยมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะ
ตุ้มต้วมเตี้ยมเตี้ยม
กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบ กระดึบดึบดึบตุ้มตวมเตียมเตียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ
ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะเก่งมาก หายง่วงแล้วใช่ไหมลูก นะคะ วันนี้นอกจากได้เต้นหนอนผีเสื้อแล้วคุณครูก็มีนิทานมาเล่าให้ฟัง นะคะ อยากฟังไหมคะ นิทานเรื่องนี้เรียนไปแล้วต้องคิดด้วยนะคะแล้วก็มีการนับจำนวนด้วย ชื่อเรื่องว่าริมบึงขอใช้วิชวลเลยค่ะ เด็กๆตั้งใจฟังตามองทีวี ถ้ามีเสียงคุยคุณครูสาวนีจะหยุดเล่าทันทีเลย ฟังนะลูก นะคะ ค่ะหนังสือริมบึงนะคะ ผู้เขียนใช้นามปากกาว่า สองขา ผู้เขียนภาพคือศักดิ์ชัยธีระตันตินะคะผู้เขียนภาพขอขอบคุณนะคะหนังสือริมบึงนะคะ มีใครคุยมีใครเคาะ เอ๊ะเสียงรบกวนเพื่อนหรือเปล่าอยากฟังไหมลูก เด็กๆรู้จักริมบึงไหมคะ คำว่าบึงเป็นไงลูกบึง คะ คำว่าบึงเป็นไง มาดูนะคะ ริมบึงจะมีสัตว์มากมายหลายชนิดอยู่ริมบึงแล้วก็อยู่ในบึง มาดูสัตว์ชนิดแรกนะคะ ริมบึง ที่ซึ่งมีสัตว์อาศัย แม่วัวตัวใหญ่ สอนลูกวัวตัวหนึ่งกินหญ้าเด็กๆรู้จักวัวไหมลูก รู้จักนะคะ แม่วัว สอนให้ลูกวัวกินหญ้า มาดูต่อลูก มีสัตว์อะไรอีก เดี๋ยวใครตอบได้ท้ายชั่วโมงคุณครูสาวนีมีรางวัลให้ นะคะ มีวัวกี่ตัวลูกหนึ่งตัว ดูตัวต่อไป ริมบึง ที่ซึ่งแม่เป็ดอยู่นานมา แม่สอนลูกเป็ดสองตัว ดำน้ำเริงร่าดำผุดดำว่ายสบายดี เป็ดกำลังไปไงคะ ว่ายน้ำแม่สอนลูกให้ว่ายน้ำแม่วัวสอนลูกวัวให้กินหญ้าส่วนแม่เป็ดสอนลูกเป็ดให้ดำน้ำว่ายน้ำ ต่อไปมาดูลูกมีสัตว์อะไรอีก ริมบึง ที่ซึ่งมีดอกไม้มากมายหลายสี แม่สอนลูกผึ้งสามตัว หาน้ำหวาน จากดอกที่บานเต็มที่ ชิมสิหวานดีอร่อยจัง นะคะ เพื่อนทำเสียงดังลูกคุณครูจะ อ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ริมบึง ที่ซึ่งมีดอกไม้มากมายหลายสี แม่สอนลูกผึ้งสามตัวหาน้ำหวานจากดอกที่บานเต็มที่ ชิมสิหวานดีอร่อยจัง เห็นไหมลูกในภาพนะคะแม่ผึ้งก็สอนลูกผึ้งให้ ดื่มน้ำหวานจากอะไรคะ จากดอกไม้นะคะ มาดูชนิดต่อไปอีกว่ามีตัวอะไรนะคะ ริมบึง ที่ซึ่งแม่นก เปี่ยมความหวัง สอนลูกนก4ตัว บินเต็มกำลัง บินจากรังไปมาถลาเป็น นกออกมานกบินได้ไหมคะ ไหนใครตอบได้ลูกนกที่ออกมาบินได้ไหมคะ ไม่ได้แต่นกนั้นมีอะไรลูก มีปีกนะคะมีปีกนกเมื่อ ออกมาบินไม่ได้แต่แม่นกจะสอนให้ลูกนก บินนะคะบินเป็นบินถลาเป็นก็ฝึกบินจากที่ เตี้ยๆต้นไม้กิ่งเตี้ยๆนะคะก่อนแล้วก็บินสูงขึ้นเรื่อยๆเมื่อตัว นกนั้นโตขึ้นโตขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะมีสัตว์อะไรอีก โอ้เก่งมาก ริมบึง ที่ซึ่งแม่กบชวนลูกเล่น สอนลูกกบ5ตัว กระโดดน้ำกระเซ็นน้ำเย็นเล่นสนุกทุกท่าทางมีกบอยู่5ตัวนักเรียนนับได้เลยลูก1 2 3 4 5ตัวนะคะกบสีอะไรลูก สีเขียวนะคะกบกระโดดน้ำเล่นนะคะ นอกจากมีกบแล้วเอ๊ะยังมีอะไรอีก ริมบึง ที่ซึ่งแม่เต่าขุดหลุมกว้าง สอนลูกเต่า6ตัว หัดขุดตามอย่าง ตามทางตระกูลเต่าของเราเองอีกครั้งนะคะริมบึงที่ซึ่งแม่เต่า ขุดหลุมกว้าง สอนลูกเต่า6ตัว หัดขุดตามอย่างตามทางตระกูลเต่าของเราเองเต่าชอบขุดหลุมนะคะอยู่ ริมบึงนะคะเต่าเป็นสัตว์ที่เป็นไงลูก อายุยืนอยู่ในน้ำก็ได้อยู่บนบกก็ได้นะคะ มีทั้งหมดกี่ตัวคะ6ตัวนับสิลูก1 2 3 4 5 6ยังมีสัตว์อะไรอีก เอ๊ะตัวอะไรนี่ ตัวอะไรเอ่ย อ้าว แมลงวันเหรอคะ ตัวจักจั่น ดูลูก ริมบึง ที่ซึ่งแม่จักจั่นตัวเก่ง สอนลูกจักจั่น7ตัวร้องเพลงบรรเลงเพลงเพราะสนอใจ นะคะจักจั่นมีทั้งหมด7ตัวนับสิลูก1 2 3 4 5 6 7 7ตัวจักจั่นชอบ ร้องเพลงเสียงดังร้องเพลงตอนไหนคะ ได้ยินไหมลูก เวลาหัวค่ำก่อนนอนก็ได้ยินเสียงจักจั่นนะคะ อ้าวตอนนี้ไม่ใช่ริมบึงแล้วแต่เป็นในบึง โอ้ ในบึงมีตัวอะไรคะ ปลา อ้าวในบึงที่ซึ่งแม่ปลาตาใส สอนลูกปลา8ตัว ว่ายน้ำเพลินใจ ลึกกว้างอย่างไร มาว่ายกัน นะคะ บุคลิกของปลา ปลาก็จะว่ายน้ำใช่ไหมลูก แม่ปลาก็สอนลูกปลาทั้ง8ตัวว่ายน้ำนับสิลูกทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8ตัวฮิรันมองไม่เห็นตัวนี้ลูก นะคะ ทั้งหมดมีอยู่8ตัว เอ๊ะมีอะไรอีก เอาตัวแบบนี้ตัวอะไรคะ กุ้ง ในบึง ที่ซึ่งแม่กุ้งสะดุ้งขวัญ สอนลูกกุ้ง9ตัวดีดน้ำกันหัวเราะลั่นดีดน้ำฉ่ำชีวี นะคะทั้งหมดมีกุ้งอยู่9ตัวนับสิคะลูก1ทั้งหมดมีกุ้งอยู่9ตัว มาดูต่อไป โอ้สวยจังเลย ตัวอะไรคะ ปู ในบึง ที่ซึ่งแม่ปูชูก้ามเร็วรี่ สอนลูกปู10ตัว หนีบไวอย่ารอรี หนีบอย่างนี้มีแต่ปูที่ทำเป็นปูหนีบ เก่งไหมลูกเวลาหนูเคยจับริมทะเลไหมคะ เวลามันหนีบเจ็บไหมลูกเจ็บนะคะเจ็บเพราะฉะนั้นแม่ปูก็สอนลูกปูให้ หนีบเป็นมานับปูสิคะตัวที่หนึ่ง ทั้งหมด10ตัว มาดูสุดท้าย นะคะสุดท้าย
อ๋อคุณแม่คุณลูก
ริมบึงนะคะ ที่ซึ่งแม่พาหนู มาดู มาเห็น หลายตัวหลายครอบครัว ฝึกลูกให้เป็น หนูเห็น หนูดู และหนูรู้ว่า หนูรักแม่จังเลยเด็กๆอะคะลูกรักคุณแม่ของเราหรือเปล่า รักคุณแม่ก็ต้อง ช่วยเหลือคุณแม่ทำงานบ้านแล้วก็เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนหนังสือให้คุณแม่ภูมิใจนะคะอ้าวต่อไปพบกับการเรียนเรื่องของ การใช้และเก็บรักษาเครื่องมือขอสไลด์ด้วยค่ะ หยิบสมุดขึ้นมาบันทึกความรู้ลูก